พี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งนะครับ หรือว่ายกยอนะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิได้บ่สิหมานบ่มาเบิ่งกัน เป็นจังไดถืกบ่ครับ ตานี่บ่ทันถืกเอ้าเอาใหม่ที่ทั้งพี่เพิ่นก็ใส่โตงไว้นะครับ พี่น้องครับใส่แพใส่โตงไว้โอ้เป็นตามีปลาเนาะหลายอันตัวนี้เนาะครับเนาะนี่โอ้นั่นเด้แนมมึงเห็นอยู่มันเข้าเจ้ายามเบิดทุกอันแล้วบ่
จับมาแล้ว
แนมไปก็ยังเห็นเป็นโตปลานี่อยู่ทางใน
เข้ามันเข้าอีกแล้วที่นั่น
บ่โอ้มันมาเรื่อยๆเนาะมันมาน้ำน้ำเรื่อยๆเนาะโอ้น้ำไหลมันก็มาเรื่อยๆนะครับ พี่น้องครับน้ำกำลังไหลเลยครับพี่น้องเอ้าเพิ่นยกสะดุ้งนี่ใส่ละครับได้บ่อันยามมันหันยกมาให้ผมเบิ่งดูได้หลายปานใดโอ้นี่บ่ในในกระตานี่บ่
ครับเห็นบ่
อืมไหนมาเบิ่งเบิ่งเออใกล้ๆโอ้หลายเติบหลายตัวพอหมกอยู่เนาะ
ครับพอหมกอยู่
เป็นลูกปลาเข็งหน่อยกับปลาซิวเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาไปหมกพอดีเลยเนาะซ้ำนี่เนาะ
พอดี
เออซ้ำนี่กำลังหมกพอดีเลย
ผมมาแกงใส่หน่อไม้ส้ม
โอ้ได้ เออแม่นแม่นเข้ากันดีเนาะแกงปลาหน่อยๆจังสิใส่หน่อไม้ส้มนี่ซดน้ำส้มปุยรวยเลยเนาะพอดีเลยเอาเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที่หนึ่งรอบหนึ่งครับพี่น้องว่าเป็นจังไดมองนี่มันน้ำมันมานานแล้วบ่ครับเนี่ยหรือฮัตมาหลายๆบ่เพิ่งมาสองสามมื้อนี่บ่วังฝนตกหนัก
บ่เพิ่งมาสองสามมื้อ
สองสาม มื้อนี่บ่
แม่น
อืม
นี่ก็มาค่อยๆดอกมื้อนี้แห้งกว่าหมู่
บ่
มื้อนี้แห้งอยู่
อ่ะมารอลุ้นกันครับ
บ่บ่เห็นบ่อนเลย
บ่เป็นยังไงมาลุ้นกันครับมีแน่บ่
บ่
โอ้ยังบ่ทันถึงนะครับพี่น้องครับ